เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหักสองคนโลนตอนนี้ โชคดีที่เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาว่าละก็บ่ได้ใจนางว่าเห็นลงนางได้ใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสักก็บ่อยากให้ หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดนอความหัก ปานถือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ย อายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง ดังเจ้ากออยู่เทียงนาง เบิ่งเขาย่างผ่านไป บ่แม่นมาว่าละก็บ่ได้ใจนางว่าเห็นลงนางได้ใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสักก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีคุณครูน้องออมสิน
สุดยอ
โอ้โห
มานี่มา
ดสวัสดีค่ะคุณพัวสวัสดีน้องออมส
นี่มาเชิญนี่คิ
นี่
น
รับเชิญนี้ก่อนครับ
พี่กิ๊ฟบอกว่าเราออกทีวีเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มานี่มา
โอ้โห
นี่ดูให้ที่ทางบ้านให้ทางบ้านดูลูก
นี่ลูกยืนหันไปทางนู้นลูก
กฎแรกคือต้องหันหลัง ให้กับพวกพี่และหันหน้าให้กับทีวีนะ
นะคะนี่ โอ้โห
คุณครูอ้ำแล้วก็น้องออมสินจากเชียงใหม่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคุณครู
อืม
ครับ
ได้ข่าวว่าสองคนนี้เพิ่งจะมาถึงกรุงเทพเมื่อตอน
ตีห้า
4 5
ตี 5เอากาแฟให้ครูนิดหนึ่งนะครับเช้านี้นะฮะ
ตี 5เหรอไปนั่งกันก่อนไหมสงสาร
ไปนั่งครับจับไป
น้อง มาลูกขึ้นไหวไหมถ้าพี่ขึ้นได้หนูก็ขึ้นได้ลูกขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไหวไหมเนี่ย เชิญครับคุณครู
เออ
ความว้าวที่เมื่อกี้นี่เราดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยออกทีวีมาก่อนแต่ดูเหมือนกับว่าร้องมาแล้วหลายรายการเลยค่ะ
คุณครูนั่งนี่ก็ได้ค่ะ ได้ไหมคะ เหมือน professional เลยเนาะโอ้ กี่ขวบคะออมสิน
9 ขวบค่ะ
9 ขวบ
ยอดวิวใน YouTube นะ
เท่าไหร่ครับ
ร้องเพลงนี้นะเกือบ2 ล้านวิว
โอ้โห
โห
โอ้โห
แต่หนึ่งในความสำเร็จเพราะว่าคุณครูด้วยคุณครูอ้ำครับเห็นอะไรในตัวน้องออมสินเนี่ยถึงตัดสินใจที่อัดแล้วลงเป็นคลิป
ครับ
อื
YouTube อะครับ
ม
ก็เห็น น้องเขามีพรสวรรค์นะครับก็เสียงของเขาค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เป็นเสียงตัวเองเสียงใสมากนะครับแล้วก็
อืม
น้องเขาก็ ทำออกมาได้ดีครับก็เลยชอบตรงนี้ครับ
อืม แล้วคิดว่าจะทำคลิปเพลงอื่นต่อไปอีกไหมคะคุณครู
ก็สังสรรค์ผลงานเรื่อยๆครับเพราะว่าน้องชอบร้องเพลง
ค่ะ อืม
ก็จะพยายามทำให้น้องเรื่อยๆครับ
เพลงโปรดของเราคือเพลงอะไรคะน้องออมสิน
อืม
คำแพงค่ะ
เพลงนี้เลย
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 เพลงนี้เลย มีเพลงสไตล์อื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ
เช่นเพลงอะไร
ผู้สาวขาเลาะอดีตมันเคยพังค่ะ
จริงเหรอ
นิดนึงให้พี่
อืม
ผู้สาวขาเลาะได้ป่ะ
ฟังนะนิดนึงนิดนึง
ร้
นิดนึงได้ไหมคะ
องให้ลุงวูดดี้ฟังหน่อย
อ่ะท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเลียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบที่ออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นผลปานใด
เราเห็นอนาคตของเขาชัดมากเลยนะว่าเดี๋ยวโตขึ้นไปอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าโทษทีนะ
นะ
ก็จะพัฒนาขึ้นเร็วมากเลยอ่ะนี่ไม่เคยออกสื่อมาก่อน
ใช่
ถามนิดนึงว่าใครที่เคยร้องเพลงก่อนหน้าเราหรือเราดูเขารู้สึกโอ้โหทำให้เลยอยากเป็นนักร้องอ่ะมีไหมคะใครคะใครคะ
มีค่ะ
ใครคะลูก
เป็นเพื่อนหรือว่าเป็น เพื่อนไอ้ข้างบ้านรู้จักกันนะคะ
อ๋อเขาร้องเพลงแล้วหนูเห็นแล้วหนูก็อยากร้องบ้างอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
ไม่ได้อยากจะร้องตามนักร้องอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
มีไหมมีไหม
คนค่ะ
นักร้อง
มีนักร้องในดวง
ชอบนักร้องคนไหนไหม
ในดวงใจมีไหม
มีนักร้องในดวงใจไหมคะ
ก็มีค่ะ
ใครคะ
ใครคะลูก
ส่วนมากหนูชอบพี่ลำไยอะค่ะ
อ๋อชอบพี่ลำไ
อ๋อ เป็นไอดอลเขา
ลำไย
ยยาว
เลย
อันนี้ต้องคุยกับนายกนิดหนึ่งนะ
เลย
ไม่เอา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 
ต้องคุยกันนิดนึง
ไม่เอา
พี่อยากรู้ว่าตอนนี้แบบพอคลิปหนูโด่งดังเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือคนแถวบ้านเขารู้ไหมว่าแบบเราดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคลิปดังแล้ว
รู้แล้วค่ะ
แล้วเขามาขอถ่ายรูปไหมคะ
ไม่มี
หรอแล้วเขา
ไม่มี
มาบอกว่าอะไรเขามาบอกหนูว่าอะไร
เขาคอยกระซิบหนูว่าหนูอ่ะเพื่อนเพื่อนหนูเห็นหนูอยู่ในเพจอะค่ะ
อ๋อเขามาคอยกระซิบบอกเราแล้วเราดีใจไหมคะมีคนรู้จักชื่นชอบ
ดีใจค่ะ
เห็นแววอะไรในออมสินวูดดี้ว่าน้องก็ต้องมีแววที่ชัดมาก
หรอ อืม
ก็เวลายิ้มครับจะรู้สึกน่ารักครับแล้วก็
อืม
เสียงน้องเขาเป็นเอกลักษณ์
ครับ
อืม
เฉพาะตัวนะ
ยิ้มหรือยังจ้าวันนี้
มากับใครมากับใครลูกวันนี้มากับใคร
มากับพ่อกับแม่แล้วก็ท่านอำนวยการโรงเรียนค่ะ
อ๋อดำเนินการเรียนพามาด้วยเออ
โอ้ผู้อำนวยการโรงเรียนมาด้วย มาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่
ผู้กำเมืองได้กะ
น้องโอ้
อู้ได้เจ้า
เอาละสิ
เออ แต่แล้วน่ารัก
อย่างมันล่ำเหลือเนี่ย
น้องออมสินแล้วน้องออมสินมีพี่น้องไหมมีพี่ชายชื่อกระแสรายวันมีอะไรไหมมีไหมมีพี่น้องไม่มี
ไม่มี
พี่เค ครับมุกนี้ไม่น่าปล่อยมาเลย
สงสาร
ไม่น่าปล่อยมาเลย
มันยังเช้าอยู่
เด็กอาจจะไม่มีบัญชีที่ธนาคารหรือเปล่าพี่เค ต่อไปจะมีคลิปอยู่ไหมครับ
ก็จะพยายามอัดคลิปเรื่อยๆครับเพราะว่าต้องถ้าน้องต้องการจะร้องเพลงไหนก็จะให้น้องร้อง
ค่ะ อืม
ตามอารมณ์ของเขาครับ
ที่เขาอยากลองใช่ไหมคะ
แล้วก็อยากจะให้น้องเปลี่ยนแนวไปร้องสากลบ้างเพลง
อืม
เออ
ลูกทุ่งบ้างเพลงสตริงบ้างก็ไม่รู้ว่าจะ
อืม อืม อืม
แนวไหนที่จะเหมาะกับน้อง
เพลงสากลเคยร้องไหมครับ
เคยร้องยังลูก
เลย
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงอะไร
ก็จะมีเพลงคุกเข่าอะไรค่ะ
เพลงอะไร นะ
All of Me
เพลงอะไร
เพลงคุกเข่า
สากล
สากลน้องหมายถึงว่า
ไม่เป็นภาษาอังกฤษมีไหม
ออฟมีค่ะ
ภาษาอังกฤษมีไหมคะเพลง
เพลงอะไรครับ
มีไหม
ภาษาอังกฤษ
มี
เพลงอะไรฮะ
มีอะไรคะ
ออฟมี
อะไร
อะไรนะ
ออฟมี
อ๋ออ๋อมี
อ๋อมี
อ๋อล็อกเม
อ๋อม
ฟังไหมี
นี่
นิดนึง
จำได้ป่ะจำได้ไหม
จำได้ไหม Cause all of me
จำได้
วูดดี้ให้น้องร้อง
love ไม่ก็เราจะไกด์ไง
3 4
Of me, love of you, love your call, they know what is. Love your call and no working in.
เนี่ย
อีกหน่อยอีกหน่อยจะพาน้องก็ประกวดไหมครับครู
เมื่อกี้มีศัพท์ใหม่ เต็มเลยเมื่อกี้นี้
ก็ถ้ามีผู้สนับสนุนหรือว่า
ค่ะ
มีพอมีกำลังก็จะ
เออ
พยายามดันน้องครับสนับสนุน
อืมฝึกร้องเพลงขยันไปเรื่อยๆนะคะไม่แน่ต่อไปหนูอาจจะเป็นนักร้องมืออาชีพในอนาคต
เออ น้องออมสินจากโรงเรียนไหนคะ
มาจากโรงเรียนบ้านโป่งกุ่มค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรละ
อ๋อ
ชั้นป.4
นี
เอ่ออืม
ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณผู้อำนวยการของคุณทุกท่านที่ร่วมมาสนับสนุนให้กับความฝัน่เล็กๆนี่มาถึงที่รายการตื่นมาคุยได้นี่คือครั้งแรกหน้าจอแล้วพวกเรามั่นใจเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวด้วยอีกหน่อยต้องเจอกันตามเวทีอย่างแน่นอนครับ
พาน้องมาวันนี้ใช ค่ะ เออ อีกใช่ วันนี้ขอบคุณคุณครูแล้วก็น้องออมสินมากที่สามารถร่วมรายการเราขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะลูก